เนาะ <laughs> ไปหัวหน้าไปบุญปลา
สบายดีป่าลุงพบกับช่องบ่าวดุ่ยป่าลุง
สบายดีปลาลุง
สบายดีปะลุง
ตั้งใจว่าสิมาหามีน้อย
บ่เห็น
มา
มานอนรับ
มาก็บ่เห็นเด้เห็นแต่อยู่เห็นแต่อันไกวอยู่เป
นางนอนรับก็เลยบ่กล้าขึ้นไปกวนนาง
อืม นางนอนหลับเฮาก็ซื้อขนมมาให้เพิ่นมื้อนี้
มาเมื่อวานนี่ ผิดหวังผิดหวังนะบ่ได้ขนมมาฝากนางมา
เออ
เฮาพอบ่คิดว่าลุงสิมาทางนี้เด้เห็นลุงแซดมาว่าไปปักซองก็เลยส่วนร้ายน่ะไปทางอาจารย์แต่พอดีเมื่อวานนี่มาฮอดสามแยกขึ้นไปเลยแล้วว่าไปจอบเจอ้ำก่อนล่ะ
อืม
ก็เลยโค้งมาพี่เลย
โทรมาพี่แล้วก็ออกไปพุ่นเลย
แม่นออกไปพูดแล้วก็โค้ง
เห็นอยู่เห็นอยู่ขี่รถไปหึไป
มาทางนั้นเลย
ไป
ทางใดเด้เฮาอั่น
เออ
เฮาแปลงรถอยู่
ตอนแรงๆนะ
อืม
ตอนแรงๆนะไปพายลงพายผมมี
อืม
ตึกกินปลาโอ้ยหนาวจะอยากหนอกวาน
<laughs>
กินปลาจะขำจ้ะต้มปลาขอต้มสมปลาฮะ
นี่มัด
เค็ม
จับมาดูส่งขนมทางทางน่ะ
แม่ เข้มหนอง
อืมอืมเอามาฝากเพื่อน
อ่าพักมีมิแต่
นอนหลับ
นอนหลับ
บ่อยากกวนเพิ่น
แม่นไปบ่ไปสวงมานี่
ไม่ใช่
บุญหมดเลย อีก
<laughs>
ไปบ่ไปบ่สิพาไป
มื้อหนึ่งสวงไปเลย
ฮะ
ไปบ่
โอ้หักกันมาหอมเมื่อกี้นี่
มาฮอดก็ไปต่อก็ได้นะ
อ่า
เฮาผมพาเราไปจักเทื่อนี่
อ่า
<laughs>
ดุยสิเอามิตซูประตูเอาไปเลยบ่มิตซูน่ะพอไว้คันรถดำขี่นำบ่ได้
โอ้ระดับก็ค่อยไปแล้วว่ะไปมันก็ดึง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 ไป
เออ รถดำขี่นำบ่ได้เลยไปเทลงเลยตายแล้ว
ขี่รถไหนไปไป
ฮะ
ขี่รถไหนไปไป
จังหวะเลย
คันถามแบบนี้คันถามแบบนี้คือสิไปแล้วเนาะอย่างนี้
ว้า
ตะกี้นะว่าสิขี่รถใหญ่ลุงลุงฮิป
เจ้าว่าเราไปแล้วบ่อยากเลย
และจากแล้วว่ารอสายครับประดำมาสะก้อนน่ะฟังเบิ่งเนาะยัง
มันนี่
เราจะไปกับไหน
ยังบ่มีคนอยู่เรือนเราอะ
ยังบ่ฟันธง คันไปก็ไปกับสุอายนั่นแหละไปบ่อะไรไปอ้าวบ่ฮู้
อยู่ไปจอก
เราไปแต่ว่าเพลียแฮงเด้อวะ
ยังเพลีย
<laughs>
เพลียแฮง
ๆอืมยังเมื่อยๆเพลียๆมั้ย
อืม
ตอน <coughs> เพิ่นไปเมื่อคืนนี่เด้
ขึ้นไปเมื่อคืนนี่
ก็ม่วนอยู่ได้ไปกลางคืนกะ
คือสิแบบว่า
มันบ่แดดเด้
บ่ได้นอนเบิดคืน
จะไม่ได้นอนเลยเลาะอาหารรถแต่แต่
เลาะหาโลดบ่จื้อโลด
บ่เลาะโคอ้อมเบิดแท่นั้นนะไปเบิ่งกูกัน
รถหลายกลางคืนน่ะ
หากบ่จื้อรถเจ้าของ
เออ บ่จื้อรถเจ้าของบ่จื้อรถที่ขี่ไปเพิ่นว่า
อืม
เลาะหาโลดคือเฮานี่แบบว่าแนมไว้แล้วรถบ่สิจอดบ่อนใดลงไปแล้วก็แนมหมายตาไว้แล้วเดะคันไปนี่
อืม เฮ็ด
บ่และอันนี้นะเขากำลังหาหมกจอดฮะลงผลิตเลย
น่ะ
เฮ็ดคือตอนไปกรุงเทพมาดิไปฮอดโคราช มีรถคันเดียวเขาไปเขาไปกินเตี๋ยวออกมาห่วยรถคันใดบาทนี่ จากเทินคันเดียวไปเจ็ดแปดคันบาทเขาจะขึ้นคันใดบาท ตายโลตายโลทำไมเขาจะมาถีบมาอยู่โคราชนี่แหละตายแล้วอ่ะ ห่วย
แล้วเฮ็ด
ในใจหนูจะสั่นแล้วเนาะเขาจะขึ้นคันได้บาทนี่
บ่เคยไปเนาะ
มัน
แล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้
ฮะ
แล้วจะเฮ็ดจังได
แล้วเขาก็นั่งเบิ่งถาเขาผูกเขาไปกินนำกันน่ะนั่งบักเหิงน่ะ
เออ
ใครอยู่รถเขาออกเหิงก็ซ้อมแล้วบาทเขาจะขึ้นคันใดอ่ะนะ
<laughs>
รถคือกันบ่
เออโหลดพโหลดคือกันอ้าวออกมา
รถคือรถบ่มามาพร้อมมาจอดนั่นพร้อมๆกัน
เออ คันจะขึ้นคันจะขึ้นไปมั่วก็ยันหนาแต่ <laughs> ก็เลยต้องเสียโง่นั่งถา
ต้องไปว่าอั่นท่าซ่อมเขาบ่
เออถาซ้อมเขาผมมานำกัน
แล้วเขาโก้ยขึ้นมาบัดนี้
เขาก้อยขึ้นมากันเลนหวานนี่
ใส่ลำโพง
สั้นละพอแห้ง
สั่นละพอแรงเนาะสิลงทีบ
เออ
คันเราไป
ของตอนนั้นตอนนั้นเขาไปนั้นมีคันเดียวเลย
อืมเราไปอันนี้เราบ่จักทางไปเลยเรา
เออถามพอยว่า
คนรู้จักก็บ่เห็นแถวนั้น
พาดไปหอด ไปหอดมอซีด น้องน้องมาทำอะไรน้องมาหาพี่ มาเดี๋ยวนะพาไปเสือกพาไปหาตำรวจพวกกูขาย อย่าขาย อย่าขายเนี่ย ลอยอยู่ดิ อย่าขาย พาดไปหัว ดาวเต็มบ่าเหี่ยวจะขี่
มาแล้วเด้
ไม่ไปแล้วก็จักมันไปจีก็ยังเข้ากับจัก ข้าวหนึ่งหัวอ้ายมาดึงกับแขนอุ้ยเหี่ยวจะอยากเหี่ยว ไม่ต้องต้องญาติตำรวจอยู่แล้วเลย พลาดเลยไปเจอตำรวจ
แล้วตำรวจเออพาไปนะ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวนะเออเดี๋ยวนะพาไปหาพี่พี่เองเหรอ
เอาพี่พี่พี่เลยใช่ไหม
พาด พาดไปพาพี่ไปติดดาว
พาไปหาผีติดดาวบ่
เออ พี่ติดดาวได้จ้ะโอ้ยเหี่ยวจากพี่อ่ะ
เออแต่ข้าตะกี้ย้านเด้อตำรวจ
เออ โอ้
เดี๋ยวนี้ได้ยังย้านอยู่เลย
โอ้ตำรวจไทยย่านแล้ว
เดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้ก็ยังขีดขีดอยู่แล้วกันไป
ถ้าตำรวจลาวเด้
โอ้ตำรวจลาวก็ย่านอยู่ ย่านอยู่เวลาขี่รถไปนะ
เออ
มันกักรถเฮารถเฮามันแต่ง รถเฮาแต่งระยะ
ใช่เราน้อยมันเอาหรือบ่
ว้ายเอาเลย
เอาแล้วเดี๋ยวนี้ตำ
เอากันลูกดื่มมันเอาเนาะ
แม่น
ตำรวจกลุ่มยังอั่นเลาะอยู่ได้คุมื้อนี้
ท่านรอเริ่มนั้นบ่เอา เมื่อนั้นน่ะ
เรา ใส่เรามันเอาบ่
ไป เมื่อนั้นไปตัดผมตำรวจก็มาตัดผมนะหัน ตัดแล้วพี่ แล้วโอ้ยบ่ได้จะเกี่ยวมาจ่ายได้แล้ว
ตำรวจนะ
แต่ระบาเราโอ้ยบ่จ่ายเลยก็ว่าเลยนะคนนะ เนี่ยเขาจะอยากพี่อ่ะเจ้าเพราะมันโทรหากันจักโทรหยังห่วยเฮา ตัดผมมาแล้วเขาจะขอไปก่อนเด้อ
คุมื้อนี้ตำรวจเลาะหลายได้คุมื้อนี้เขาหารถแต่ง
อืม เออ ใครแต่รถเฮาบ่ได้แต่
เออเขาใส่เราหน่อย
แถวอัน สามแยกนาจานน่ะเห็นจอดคุมื้อ
ตำรวจนะ
ตำรวจกลุ่มเลยกาลเกตนะ
กระเกณนะ
อือ
โอ้ รถไม่ดับจับกูไม่ได้
<laughs> อันเพิ่นเพิ่นขี่เก๋งอันนั้นเด้เก๋งอันนี้อิหยังวะวีออสนี่นะวีออสแม่นบ่วีออสหรือเขาเอิ้นว่าอิหยัง
มักแองเหรอเลย ดำนะ ยาริส โตโยต้ายาริส
เออ คันสีดำนั่นแหล้ว
เด้เนี่ยไปวุ้นเดอร์ไปวุ้นเดอร์เขา
เฮ้ย
เขาอีกแก
เขา เขาอีกแก้เส้นไปบุญบ่
อืมไปเป็นได้ซะ ปะไปอีกรอบสอง
ฮะ
ไปอีกรอบสอง
อีกรอบสอง
เออมีไปรอบซองเหรอ
ยังได้ปลุกมาคันทาง
<laughs>
เขามือแห้ง
เมื่อคืนฝนตกได้
เอาเองวะ
มาได้เปรียบบ่
เปียกแล้ว
สักแห้งไปเลยมากอะ
มาก็ยังว่าล้างตีนขึ้นนอนยังวะ
มันก็บ่แห้งหรอกหามันตกนิดใหญ่
อยู่เลยตามาก็ยังว่าล้างตีนขึ้นนอนยังวะ
เขาก็ต้องเบิ่งว่ามัน
โอ้ยเราอยากนั่งรถนำได้เนาะตอนนั้นภาษาปฏิลาเวลาฝนตกก็กอดกันมันจังไดมันจัง
เอ้ย
ภาษาเลยสิมี
เออเอามามามานั่งใกล้กันมันจังอุ่นก็เบียดแล้วบาด อยากนั่นน่ะอยากไปเยี่ยมสุดได้สิได้เมีย
เจ้ารถ นั่งนั่งท้ายรถได้
เป็นอะไร
ตกรถ
อยากนอน
เออยิ้มนอนแน่อยู่นี่ครับก็ไปเดินมาขึ้นมันบ่ได้
<laughs>
วัดภูเขานั่งกลางนะเขา ผู้เล็กอะเจ้ารถ ผู้เดียว
คือ <laughs> คือแล้ว
โอ้ย
คือแล้วคือแล้ว สอนคืออะไรสอนแต่ของ
ใกล้ให้ขี่รถจักรมาเด้ว่าให้เมื่อก่อนนะ
อืม ในแรกใครมา
รถติดได้ไป กลางคืนนะ รถติดเป็นตั้งรอ
ติดตั้งแต่อยู่อันบอน
ตั้งแต่อันนี้
บอนติดป้ายพี่
เออมันติดหวังแล้วติดป้ายอันนี้
อืม
เพราะว่ารถมันหลายเด้มื้อแลงนี่แฮ่งสิหลาย
อืม
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาเปิดอยู่หมอลำเรื่อง
ว่ามันมันเรื่องจริงคือเก่าอยู่บนแมลงเนี่ย
เล่น
เห็นมั้ย
อืมเขาเจ้าว่าเล่น เมื่อคืนได้สะเล่นอยู่ซะ
ดินกับบ่ม่วนซ้ำเขา
บ่แม่นนักหมอลำเรื่องก็เบิ่งก็คือบ่ม่วนแหล้วเนาะ
อืม
ซาเขาเจ้าไปเบิ่งโอ้ยลำเรื่องบ้านใดไปก็คือว่าม่วนแท้
คันคือเขาจะไว้มือก่อนใครได้
ผู้ม่วนก็ม่วนผู้บ่ม่วนก็บ่ม่วน
ๆอืม
นี่เขามาลงเพลงดิ ลง
เออแน่
นั่นแหละของแท้
บ้านแดงอิหยังน่ะบ่
บ่ได้เลย
บ้านนั้นน้องคือกะ มันเรื่องคือกันกับบ้าน
มื้อใด
บ้านน้องซินนะ
น้ำหวานนะ
เออ
มึงไปได้น่ะ
หาสิมานี่แหละ
เออ ก็สิเมื่อบุญกับมีผู้อยู่
เอาอีกแล้ว ยันเมียไปนำบัวบ่
บ่บ่แม่
แน่ เทื่อ
พาเขาไปอยู่
เมียไปนำนี่โอ้ยเนาะ
เสียโอกาสแล้ว
เออ ผูกไว้ติอยู่เรือน <laughs>
บ้านอาซินน่ะกับบ้านเดียวกันกับไอ้
ผูกไว้อยู่เรือนแล้วบ่ต้อง
อืมแต่ว่า
นี่เลยตา
เอ้ย
บ่อยากให้ไปนากับผูกไว้ใส่โซ่ไว้
โย่ บอยเขาเอาลูกอยู่เฮือนเขาก็บอกเขาสิซื้อเครื่องมาฝาก
เออ เออ
สิได้สิซื้อสุดไปกินนี่มาฝากเด้อ บ่ได้ไปหลายปีเลยบุญบันโพนกลางคืนเนาะแต่แต่หลายปีเลยที่เราบ่ได้ไป
อืม
ตะกี้น่ะมีแต่ไปเล่น
ไปกลางเว็น
อืม กลางคืนตะกี้ก็ไปเล่นดูได้ในบันโพน
เอ้า
สาวหลายๆ
เอ้ย
เด้
อืม
ซ่าในน้องใหญ่น่ะดอก
อ่า
เต็มเต็มเลย
เดี๋ยวจะ
เออแต่ละปีเจ้าก็ไปบ่ป่ะ
อืม
อืม
ปีแล้วมันไป
ป้าทุ แล้วแห่งก็หลายกว่าเฮาบาด
ไปแต่เป็นสาว
นี่ ป้า
ผู้เราไปตั้งแต่เขาเป็นผู้สาวพู้น
ไปเห็นนี่ตื่นไปเลยป่ะเอ้ย
จนว่าอายุสามสิบสี่ปีแหละ
อ่า
สามสิบห้าปีแหละ
จากที่ทงหน้าทงหน้าแคมน่ะ ไปเดินเมื่อไหร่
ผมไปตะกี้อันกกอันมาต้านมันสูงสูงเนาะ
เออ แม่น
เมื่อมันสิเจริญแล้ว
เจริญแล้วแถวนั้นน่ะ ไผไผมีหน้าแคมแคมวัดโพนน่ะรวย
เออ
เขาถมเบิดแต่เขตนั่นน่ะเขาก็เฮ็ดเฮือนใส่บาด
หือ
แต่กี้ไปมีแต่ทุ่งนานะ
มีแต่ไร่นา
ยังคือว่ารวยไฟมีเงิน
เอ้า เขาเจ้าเขาเจ้าซื้อเดะเนาะ
อ่ะเขาซื้อเอาเด้
ประมูลดินให้
เขาซื้อเอาเอาดินในเขตนั่น
คือแพงอีก
ว้ายแพงเลย
โอ้ย
ถ้าไผได้ดินเขตนั่นก็แปลว่า สาเหตุที่มันสิ
เศรษฐีน้อย
สาเหตุที่มันสิแพงนี่ก็คือแบบเขามาซื้อนะฮะ แล้วเขามาเฮ็ดตั้งเฮือนซะเนาะตั้งเฮือนแล้วเขาก็ย่างจอดไป ขายเครื่องแต่ละมื้อก็ตั้งร้านค้าในข้างวัดโพนทำสิขาย ของคนบ่ได้ขาดมื้อได้ไปทาง
มีคู่มื้อ
อ่า คันสิ
ไปมื้อใดก็ได้
คันสิรวยกว่าหมู่ก็คือแบบขายขนมเบงกับทู
ขายกันดอกเว้นกับดอกไม้
กับดอกไม้กับทู
คู่ละห้าพันดอกไม้ก็ มัดละห้า
นั่นล่ะฮะขนมเบงกับคู่
บาดนี้ นับคนบาดนี้เข้าแต่ละมื้อ
เออ ยามบุญนี่จักสิแม่นจักพันคน
โอ้โธ่
อ่า ไปตรงนี้ผู้ซื้อ
อืม
ยังบ่ทันไปท่าอีห้าง
ลาแล้วป่าลุงมาฮอดนี้ก็
มื้อแรกนี่สาเหตุที่อยากไปมื้อแรกนี่นะเขาเวียนเทียน
เวียนเทียนบอก
เวียนเทียนบ่มื้อแลงนี้
เวียนเทียน คืนสุดท้าย
เวียนในน้องไงนะ
เอ่อแล้วพลาดแล้วแหละ
เออ
เขาวันศีลเนี่ยมัน เขาเวียนเทียนนะ ก็เลยว่าอยากไป
ลาแล้วป่าลุง พบพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวดุ่ยป่าลุง
ไปดี
สบายดี